ใครที่สนใจ Parallels Desktop และทำตามวิดีโอเราแล้ว แต่เจอปัญหาว่า Storage ของ Mac มันเต็ม ปัญหานี้จะแก้ได้ยังไงในเมื่อเพิ่ม Storage ไม่ได้ เราจะลง Parallels Desktop ใน External Drive ได้ไหม เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาลองให้ดูกันแบบละเอียดเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ AnB Smart Tech Channel อีกครั้งหนึ่งครับ วิดีโอนี้เราจะมาลองดูว่าถ้าต้องการติดตั้ง Parallels Desktop แล้วก็ใช้ Windows 11 Pro ในเครื่อง Mac แต่มีปัญหาอยู่ข้อหนึ่งก็คือเครื่อง Mac ของเราเนี่ยอาจจะมี Storage ค่อนข้างน้อยนะครับ อย่างเช่นใครที่มี Hard Disk หรือว่า SSD เนี่ยประมาณ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เนี่ย เวลาที่ลงแอปพลิเคชันต่างๆเข้าไปแล้ว Free Storage เนี่ยมันจะเหลือไม่เพียงพอนะครับ คราวนี้เราจะทำยังไงได้บ้าง เราจะติดตั้ง Parallels Desktop ใน External Hard Disk Drive ได้หรือเปล่า หรือถ้าเราติดตั้ง Parallels Desktop ในเครื่องไปแล้วเนี่ย เราต้องการที่จะ Free Disk Space ของตัว MacBook ของเราเนี่ยทำให้มีเนื้อที่เพิ่มขึ้นเนี่ย เราจะทำยังไงได้บ้างครับ วิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาลองดูให้แบบครบสมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมใช้เป็น External SSD นะครับ ตอนนี้ผมจะมีตัว Orico ที่ใช้ในการเก็บวางตัว SSD NVMe ของผมทั้งหมดอยู่นะครับ แล้วก็ผมจะมีแยกเป็นดังนี้ครับ ตัว SanDisk Extreme ตัวนี้จะเป็นขนาดสองเทราไบต์แบบความเร็ว สูงนะครับ จะใช้ในการทำโปรเจกต์ปัจจุบัน แล้วก็เวลา Archive ก็จะเก็บในตัว Hard Disk ตัวอื่นนะครับ ตัวที่สองที่ผมจะมาลองให้ดูในวันนี้ก็คือตัวนี้ครับ จะเป็น Western Digital นะครับ ขนาดสองเทราไบต์ ตัวนี้ก็จะใช้งานได้ดีครับ ทั้งสองยี่ห้อเนี่ยผมจะมีลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุน Channel ก็สามารถที่จะคลิก Shopee ลิงก์ด้านล่าง โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ แต่ทางเราจะมีคอมมิชชั่นเล็กๆน้อยๆ ในการทำวิดีโอต่อไปออกมานะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะมาลองต่อตัว ดับเบิลยู ดี ตัวนี้เข้ากับ MacBook เพื่อที่จะลง Parallels Desktop แล้วก็ Windows 11 Pro นะครับ ก็ผมจะต่อ ยู เอส บี Drive แบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆ แล้วผมจะวางไว้ในตัวที่เก็บ Hard Disk ของผมนะครับ แบบนี้ จากนั้นเดี๋ยวผมจะเอาตัวเนี้ยไปวางไว้ก่อน ต่อไปเรามาลองดูในเครื่อง Mac ของเราครับ ก็ Run Disk Activity นะครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม วัน Max MacBook Pro นะครับ จะมีขนาดหนึ่งเทราไบต์ ใช้ไปแล้ว เจ็ดร้อย กว่า เหลือแค่ สองร้อยสี่สิบ กว่านะครับ จริงๆก็ลง Virtual Machine เพิ่มเติมได้ แต่ผมจะทำอีกแบบนึงก็คือผมจะใช้ตัว ดับเบิลยู ดี ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น External Drive แล้วก็ผม create ตัวโฟลเดอร์ เดี๋ยวผมจะลบตัวนี้ออกให้ดูก่อนนะครับ วิธีง่ายๆก็คือแนะนำว่าควรจะสร้างเป็นโฟลเดอร์ไว้หนึ่งโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไว้อย่างเช่น Parallels วี เอ็ม อ่ะ อย่างนี้นะครับ วี เอ็ม มี S ซะหน่อยก็ได้ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวผมจะติดตั้งตัว Parallels Desktop ลง Windows สิบเอ็ด Pro ในโฟลเดอร์นี้ครับ วิธีจะทำยังไงครับ ก็ไปที่ Parallels Desktop ที่เป็น Control Center นะครับ มาที่ Parallels Desktop จากนั้นให้ไปที่ Preferences แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับ Virtual Machine Folder นะครับ ให้เลือกเป็น Other แล้วก็ไปคลิกที่ ดับเบิลยู ดี Drive ของเราจะเห็นชื่อ Parallels วี เอ็ม อยู่นะครับ ดับเบิลคลิกไปที่ตรงนี้ แล้วก็คลิก Open ได้เลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองลง Windows สิบเอ็ด Pro กันเลยครับ การลง Windows สิบเอ็ด Pro เนี่ยทำได้ง่ายๆนะครับ ตอนนี้ผมมี สอง วี เอ็ม ที่ลงไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อยู่ใน MacBook ของผมนะครับ ผมลองคลิกขวาแล้วก็ดูใน Configure นะครับ อ่า ใน General เป็นไงครับ ตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกจุดเก้า กิกะไบต์นะครับ หรือว่าคลิกขวาแล้วเลือก เป็น Show in Finder ก็ได้นะครับ ก็จะเห็นว่าขนาดของ วี เอ็ม เนี่ยอยู่ที่ สามสิบหกจุดเก้าเจ็ด กิกะไบต์ ส่วนตัวที่สองเนี่ยก็คือตัวนี้จะมีขนาด หนึ่งร้อยห้า กิกะไบต์นะครับ ทั้งสองตัวนี้เนี่ยอยู่ใน MacBook ของผม เดี๋ยวผมจะมีวิธีย้ายไปอยู่ External Hard Disk Drive ให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้ใน Drive ที่เป็น ดับเบิลยู ดี สอง เทราไบต์ จะเห็นว่ายังไม่มีไฟล์อะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมจะทำการ fast forward ไปหน่อยนะครับ ขั้นตอนง่ายๆก็คือคลิกเครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ ความง่ายของ Parallels Desktop ก็คือ Parallels Desktop เนี่ยจะเป็น Authorized Solution ที่ทาง Microsoft แนะนำในการลง Virtual Machine นะครับ แต่ใครที่มีskill ด้าน ไอ ที และต้องการลงเองด้วยแอปพลิเคชันอื่นก็ทำได้นะครับ เพียงแต่ว่าขั้นตอนเนี่ยมันจะยุ่งยากแล้วก็จะมีปัญหาหลักอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ compatibility ครับ ตัว Parallels Desktop มันจะแก้ปัญหาเรื่อง compatibility ทำให้เราเนี่ยสามารถโฟกัสในเรื่องของงานของเรา แทนที่จะเป็นเทคนิคเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเรื่องการลง Windows ขั้นตอนเป็นยังไง Parallels Desktop เนี่ยจะทำให้เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องง่ายนะครับ คลิกตรงนี้ครั้งเดียวแล้วก็คลิก Continue ครับ ก็จะมีคำว่าให้ Download and Install นะครับ แล้วก็คลิก Install Windows ได้เลยครับ ในขั้นตอนนี้เนี่ยผมจะทำการ fast forward เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลยคือรออย่างเดียวจนถึงการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้จะทำให้เราพร้อมใช้งาน Windows สิบเอ็ด Pro ได้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้การติดตั้ง Microsoft Windows สิบเอ็ด Pro ก็เสร็จเกือบเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตไอคอนตัวนี้นิดนึงนะครับ จะเห็นว่ามันมีไอคอนเป็นเหมือน External Hard Disk Drive ตัวนี้จะเป็นตัวที่บอกให้รู้ว่า Microsoft Windows สิบเอ็ด Pro ที่เราติดตั้งเนี่ยมันอยู่ใน External Hard Disk Drive นะครับ ถ้าเกิดลองคลิกขวาเนี่ยตอนนี้มันจะมีแค่ Suspend กับ Stop ลองไปที่ ดับเบิลยู ดี สอง เทราไบต์ Parallels วี เอ็ม นะครับ จะเห็น Microsoft Windows สิบเอ็ด พี วี เอ็ม ตัวนี้นะครับ และเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนชื่อ Windows สิบเอ็ด Pro ให้ดู ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนชื่อตามนะครับ สังเกตอย่างนึงก็คือ Parallels Virtual Machine เนี่ยหรือว่า พี วี เอ็ม File มันจะเป็นไฟล์เดียวที่เราสามารถที่จะย้ายได้นะครับ อันนี้แหละครับคือส่วนที่สองที่ผมจะแนะนำก็คือ หลังจากที่ Windows ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครติดตั้งในตัว Hard Disk Drive ของ MacBook Pro ไปเรียบร้อย แล้วก็อยากที่จะย้ายออกไปอยู่ที่ External Drive เนี่ย จริง ๆ มันทำได้ง่ายมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูในช่วงที่ สอง นะครับ ตอนนี้ installation complete นะครับ ก็คลิก continue ที่ไหนก็ได้ Microsoft Windows 11 ก็พร้อมใช้งานครับ เพียงเท่านี้เราสามารถที่จะ run Parallels Virtual Machine ของเราได้นะครับ แล้วก็ไปที่ขั้นตอน Activate Windows ได้เลยครับ ใช้งานเสร็จแล้วนี่ก็แค่คลิกขวาเลือก Shutdown แล้วก็ Shutdown อีกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะปิด Virtual Machine ตัวนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะลองย้ายตัวที่ หนึ่ง ไปให้ดูครับ วิธีย้ายเนี่ยจริง ๆ มันมีขั้นตอนค่อนข้างจะเยอะ แล้วเดี๋ยวผมจะทำเป็นวิดีโอแยกให้นะครับ แต่วิดีโอนี้ผมจะทำให้ดูว่ามันง่ายแค่ไหนในการที่จะย้ายไฟล์ของเรา ตอนนี้ถ้าเราคลิกขวาแล้วก็เลือก Show in Finder เนี่ย ตัวนี้คือ Parallels วี เอ็ม ที่อยู่ใน ดับเบิลยู ดี สอง เทราไบต์ของเรานะครับ แล้วตัวนี้ล่ะ เราจะย้ายได้ยังไง ก็คลิกขวาแล้วก็ Show in Finder เหมือนกันนะครับ จะเห็นว่ามีไฟล์อยู่ สอง ไฟล์ ถ้าจะย้ายเนี่ยทำได้ง่าย ๆ เลยครับ ผมแค่ Copy ตัวเนี้ย แล้วก็ไปไว้ในตัวที่ สอง ได้เลยนะครับ แล้วก็ Double Click เดี๋ยวผมจะลอง remove ตัวนี้ออกให้ดูก่อน ก็ remove Windows 11 นะครับ อ่ะ พอ remove เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีoption ให้ดูว่าจะ move to trash ไหม หรือว่าจะ keep files ในที่นี้ผมจะ keep files ไว้ก่อนนะครับ จะเห็นว่าตัวนี้มันหายไปแล้ว ยี่สิบสี่ เอช สอง ส่วนตัวนี้ผมจะ rename ใหม่ให้เห็นว่าเป็นอีกไฟล์หนึ่งนะครับ ก็ไปที่ configure ครับ แล้วก็ใส่ external วี เอ็ม นะครับ โอเค มันก็จะเป็น external วี เอ็ม ถ้าคลิกขวาแล้วก็ show in Finder เนี่ย จะเห็นว่ามันเป็นชื่อใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้อยู่ใน hard disk drive ส่วนตัวนี้อยู่ใน MacBook นะครับ วิธีก็คือเรา move แบบนี้ได้เลยครับ แล้วก็กดปุ่ม command ค้างไว้นะครับ แล้วก็ปล่อย มันจะเป็นการย้ายไฟล์ทั้งหมดไปเลยนะครับ ก็คือจะเป็นการย้ายออกจาก hard disk ของเรา เอาไปเก็บไว้ใน external hard disk drive นะครับ ตัวนี้จะทำให้ hard disk ของเราเนี่ยประหยัดเนื้อที่ไปอีก และเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าการเอากลับมาให้มาอยู่ใน Parallels Desktop เนี่ยจะทำยังไงได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมปิดตัวนี้ไปก่อน โอเคครับ ตอนนี้ Parallels วี เอ็ม ของเรามาอยู่ใน external hard disk drive เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีนำกลับมาเนี่ยก็แค่ดับเบิลคลิกแค่นี้เองครับ ก็จะสังเกตเห็นว่า Windows 11 ยี่สิบสี่ เอช ทู มันจะแสดงผลอยู่ใน Hard Disk Drive ตอนนี้มันอยู่ใน External Hard Disk Drive เรียบร้อยแล้ว เพียงเท่านี้เราก็จะมี Parallel Virtual Machine อยู่ใน External Hard Disk Drive โดยที่ไม่ต้องห่วงว่า Storage ในตัวเครื่อง MacBook ของเราเนี่ยมันจะเต็ม เห็นไหมครับว่ามันง่ายแค่ไหนในการทำ Parallels Desktop แล้วก็ใช้เป็น Windows 11 จะเห็นว่าการย้ายตัว Parallel Virtual Machine ออกจาก MacBook Pro หรือว่าจะติดตั้งใหม่ให้ไปอยู่ใน External SSD หรือว่า NVMe Drive ของเราเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ง่ายมาก ๆ เลยเห็นไหมครับ หรือแม้แต่ถ้าเราต้องการที่จะ Backup ไฟล์ไว้ แล้วก็ทำอะไรก็แล้วแต่กับ Virtual Machine ของเรา แล้วตัว Virtual Machine ของเราเนี่ยมันเกิดเสียหายเนี่ย เพียงแค่ Copy กลับมาแล้วก็ Double Click ทุกอย่างก็จะกลับมา ต่างกับการ Backup Windows ที่เป็น Physical Machine นะครับ หรือว่าเป็นตัวเครื่องจริงเนี่ย อันนั้นจะมีขั้นตอนที่ยุ่งยากมากมายนะครับ Parallels Desktop จะทำให้เรื่องพวกนี้กลายเป็นเรื่องง่าย เราสามารถที่จะโฟกัสเกี่ยวกับงาน เราสามารถที่จะ Backup เราสามารถที่จะทำ test ได้ เต็มประสิทธิภาพนะครับ ใครสนใจ Parallels Desktop ก็อย่าลืมนะครับ กดลิงก์ด้านล่างนี้ช่วย Support Channel ของเรา ใส่โค้ดด้านล่างนี้ ตามระยะเวลาที่ใช้งานได้นะครับ ก็จะได้ส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรา และติดตามเราในวิดีโอถัดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ